Action
เลิศ
เป็นศึกระหว่างหัวคิวกับแชมป์นะครับสตาร์แฟน ศึกระหว่างรถถังนะครับกับตู้เย็นจะเป็นยังไง ระหว่างเชอรี่กับเฮียอะไรครับ เชอรี่กับ กับกับคาถาอะไรสักอย่างก็ไม่รู้นะฮะ กวักมือเรียกกวนสตีนก่อนเลยนะครับ โอ้ไถแล้วครับไถแล้ว เอาไถคืนครับ ไม่มีใครไถโดนใครครับ จ้องตากันจะรอต้องนะ โอ้โห สเตฟานโดนล็อกแล้วครับ เอาเสาเล็กๆไม่ออกนะครับ โดนขัด มาแล้วก็ combo มิดครับ โอ้โห ตามด้วยเสาเจ็บหนักทีเดียวนะครับ combo นี้เหมือนโดน Justice Cat ตามด้วยสมิธกันเลยทีเดียว โอ้โห Lightning แตกในตัวอีกครับ โอ้โห สเตฟานกระทืบเหยียบยุบยุบนะครับนะครับ อุ้ยโดนทิ่มหัวแตก โอ้ยพลาดไปนิดเดียวนะครับ สมิธน่าสงสารจริงๆ น่าเสียดายมาก ไปแล้วครับค้อนเนื้อค้อนบิน โอ้โห ตัดขาครับตามด้วย combo ตีไปตีมาปอแปะปอแปะฮะ เอาละครับโดนล็อกขาตั้งในหัวกิ้วหลบได้อย่างเฉียดฉิวแต่ก็โดนสมิธอีกโอ้โห ขี้แตกขี้แตนด้วยการสมิธเลยจริงๆนะฮะไอ้เฮียสเตฟาน มึงจะเก่งไปไหน สายตูดอีกนะครับส้นตีนนะครับ
จะต้องตีน
หัวเราะซ้ำอีกครับอีดอกเลวมากครับ
เหี้ยทำไมแม่งทำไมแม่งไม่โดนเมื่อกี้
อืมเสียดายมากเลยครับที่สเตฟานดาวขึ้นหัวแล้วแท้ๆ เอาละครับสเตฟานผู้มีแต่หิตที่ยกนะครับ หรือว่าออร่าแสงนะครับ วิ่งไล่ตูดกันนะครับ ดูสิครับใครจะโดนอ่าหัวกิวเป็นคนเปิดแต่สเตฟานเป็นคนสวนครับ ตามด้วย ดี วาย combo นะฮะ break armor break เข่า โอ้ล็อก โอ้โห เสานะครับ อันแม่นยำแปดพันไปแล้วนะครับ โอ้โห อุ้ยแถมยังโดนสมิธเต็มๆอีกอย่างนี้เจ็บหนักนะฮะ โอ้โห Lightning Charger แตกในตัวนะฮะ ตามด้วยขี้ขาดาก โอ้โหปล่อยเส้นบะหมี่ที่ไม่โดนแต่ก็ไม่เป็นไรยังสามารถ combo ได้แบบหน้าดันๆโอ้ยโดนแล้วครับ โดนแล้วครับสติแคทแต่สมิธยังหลบได้อีกนะครับบังเอิญเหลือเกินกะเวลากระโดดถูกอีกต่างหากหรือแม่งฟุกก็ไม่รู้นะคะ แต่แม่งดวงดีชิบหายสำหรับพีพีสเตฟานฮะ อย่าพามันไปลงซีดากอนทำไมมี elemental กูปวดหัวมากครับ เอาละครับ เริ่มติดแล้วครับทำลายโลกกันฮะ เอาหัวกิโอคืนแล้วครับ โอ้โหเส้นบะหมี่จงทรงพังเพี้ยวนะครับ เอาเตะกันไปเตะกันมาแล้วครับมวยไทยอีเอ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 โอ้ไม่ใช่ฮะ โอ้โห ทุบกระคังใส่หน้า โอ้ยฮิวแล้วครับฮิวหัวคิวฮิวแล้วครับ โอ้ยสมิธว่าวแดกนะครับ โอ้โหล็อกขาก็ว่าวเหมือนกันนะครับ ตัดขาโดนครับ Lightning Charger โดนแล้วครับ โอ้โห ตามด้วยเสาที่พลาดนะครับเพราะหัวคิวยังคงล้มอยู่ โอ้โห สมิธถูกขัดแต่เท่ไม่
User joined your channel.
ถูกขัดนะฮะ โอ้โห Lightning Charger แตกในตัวครับ อือหือ เอาแล้วขี้คาดากไถแบบแม่นๆ โอ้โห อี วาย combo ครับ ตัดขา โอ้โอ้โหความสวยงามติดผนังแบบนี้แย่นะครับ โอ้ โดนสมิธเจ็บหนักครับหัวคิว
User left your channel.
สเตฟานหัวเธอก็ทำตัวใส่ติกแล้วครับน่าจะเอาดิวโดไปทิ่มตูดมันจริงๆเต้นดึงครับดึงมันไม่สายตูดครับแต่มันเต้นแบบเรนครับเรนนิซึมนะฮะ อ่าไม่ให้แต่ใจรักครับสเตฟานของเรา วิ่งไปวิ่งมาเหมือนเงาแล้วมึงจะวิ่งตามกันทำไมครับ เหมือนปลาทองฮะอ๋อไม่ใช่แล้วปลาทองวิ่งวนไปวนมามันเป็นปลากัดนะ โอ้โหเลือดนักสู้เอาเริ่มด้วยอาร์เบอร์เบรกกระทืบยึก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 โอ้โหมาแล้วครับคอมโบเส้นบะหมี่ตัดขา ขี้ขาดาขี้ขาดาคืนกันไปคืนกันมาสมิธไม่โดนฮะ เสาโดนหัวโอ้โหสมิธซ้ำนะครับ
ไอ้เหี้ย
ชิบหายเสามันใหญ่มากจริงๆนะฮะแถมยังเจ็บอีกต่างหาก
เลย
โอ้โหเป็น combo ที่โหดร้ายจริงๆสำหรับสตาร์ไฟแอนแต่ถ้าไป ladder สเตฟานก็จะไม่มีเลือดเหี้ยอะไรเลยนะ เอาละครับสเตฟานทำไงต่อมาตัดขาครับโอ้โห Lightning Zap แตกในตัวต่อด้วยไถแบบแมนๆบะหมี่โอ้โหซัดสองโอ้ย combo สวยงามมากจริงๆครับแรงมาก นี่มัน combo อะไรของมันกันแน่เนี่ยสเตฟานทับเคยเข้ามาลงเน็ตแต่เข้ามาพีพีทุกวันบุกแอบเข้าไปเช็คในตู้จดหมายเมื่อกี้นะครับโดนสวนสมิธขี้แตกขี้แตนครับ
โอ้โหไอ้เหี้ย
อะไรฮะ
ขามึงนี่หว่า
ยืนมึนนะเก็บอาวุธอีกแล้วครับมันจะทำอะไรครับ มันจะทำอะไรครับมันวิ่งมาแล้วครับ มันจะวิ่งไปอันยองแน่เลยอ๋อไม่ครับกลางวุธออกมาแล้วเปิดออร่าแสงเรียบร้อยฮะ โอ้โหต่างคนต่างมือเรียกกันนะคะ อะไรครับเนี่ยชาร์จขั้วตรงกันเหรอครับพระสองคนตายโอ้โหอือหือโดน ขัดเสาแล้วโอเคหัวคิวเริ่มเอาคืนแล้วครับ โอ้โหสเตฟโดนเตะกิ้งไปลูกชิ้นแต่ก็ยัง พลิกตัวกลับมาได้นะ ลูกล็อกไม่โดนครับไม่โดนล็อกคืนครับโดนหรือไม่ไม่โดนเหมือนกันครับหัวคิวเริ่มเล่นด้วยความระมัดระวังมากขึ้นนะฮะ โอ้แตกในตัวทั้งคู่นะโอ้ยตายแล้วสเตฟานใช้สมิธท่าเด็ดออกไปแล้วครับแต่โดนเท่คืนจะเป็นยังไงโอ้โห Lightning Zap ช่วยชีวิตสเตฟานไว้ชั่วคราวนะฮะ ทำให้ไม่โดนสมิธโอ้โหแต่ก็สามารถหลบเสาได้แล้วครับ Holy Holy Relic ของสเตฟานอันใหญ่โตนะฮะ เอาแต่สเตฟานเริ่ม ดี วาย combo ต่ออีกแล้วครับยึกยักยึกยักเตะปกปะ ติดผนังเอาเอาคืนแล้วครับลูกล็อกเป็นไงไม่ทำงานครับสเตฟานสามารถหลบได้ โอ้โหปาเสาไปแล้วตามด้วยเสาใหญ่โดนไปแล้วครับหัวคิว damage ไม่ทราบว่าโดนไปเท่าไหร่แต่คงจะเจ็บน่าดู เอา Lightning Zap
ใครมานั่ง
โอ้โดนเตะอีกครับกลิ้งกลิ้งกลิ้งครับสเตฟานเริ่ม combo ลูกชิ้นอีกแล้วนะครับอุ้ยโดนปลายหนึ่งเส้นนะฮะสเตฟานใส่แหลกแล้วครับลูกชิ้นเด้งโกเด้งครับ
โอ้โหเหี้ย
โอ้โหแม่งสเตฟานมันดีจริงๆครับโอ้ยใช้ดีวายเขาบอกโอ้ยตามด้วย เก้าพัน นะครับ damage เสาใหญ่ๆทิ่มตูดทะลุไปถึงปากเลยฮะโอ้ไทยอีกครับโอ้ยมาแล้วครับ combo โกเด้งครับไอสัตว์ โอ้โหไม่ได้ลุกกันเลยทีเดียวนะไม่ได้ลุกครับจะเป็นยังไงพัวกิวเอายังไงครับโอ้สวนคืนแล้วครับโอ้ยสมิธไม่โดนแต่โดนตัดขาตายครับโอ้โหดูเดือดจริงๆแหมปักเสาสุดท้ายด้วยความสวยงามมันจะถ่ายรูปหรือเปล่าครับเนี่ยแต่ใส่ชุดชาวนานะฮะ
เหี้ย
สี่ศูนย์ละสเตฟานปีศาจของเราจะมีใครหยุดเขาได้หรือไม่จะมีใครหยุดเขาได้หรือไม่ ปีศาจปะทะยอดมนุษย์นะฮะแต่ตอนนี้ยอดมนุษย์โดนปีศาจไล่ตีตูดอยู่นะฮะ โอ้ มาด้วยการ provoke กันเลยครับแต่
เหี้ยแม่งมีคอส
provoke ไม่ติดไม่เหมือนกรฮะสเตฟานมันฉลาดกว่ามังกรนะกินอะไรเป็นอาหารครับเนี่ยเพชรดีกีชัวร์ๆนะฮะ มาแล้วครับขี้คาดากขี้คาดากต่างคนต่างขี้คาดากครับ พี่ไวเขาบอกโอ้ยสวนครับสวน
ชิบหายแล้ว
ตายแล้วโอ้ยโดน combo ชุดใหญ่เลยนะสมิธตามด้วย โฮลี่โฮลี่ลิกนะฮะเจ็บนะดูหัวกิวตอนนี้โอ้โดน zap เข้าไปอีกนะฮะโดนเต็ม combo กันเลยทีเดียว โอ้โหสาม dash หลบ lightning zap ได้อะไรกันครับเนี่ยมันจะแม่นเกินไปแล้ว
User left your channel.
โอ้เตะเตะด้วยเตะกันทั้งคู่นะฮะ พังเพียวครับพังเพียวยื้อชีวิตก่อนพังเพียวสเวกคิกโอ้ก็ถึงถึงกับ Iron Will และฮิวกันเลยทีเดียวยิ่งกว่าเจอมังกรอีกนะครับงานนี้ ขาดากขาดากโอ้โหสวกิวโดนสวิต แต่ก็เท่ได้แต่สเตฟานหลบได้อย่างสวยงามนะครับ
User left your channel.
ตายแล้วครับโอ้แตกในตัวอีกแล้วครับโอ้โหตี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 สเตฟานไม่ยอมแพ้ โอ้ย ดี วาย combo โดด aerial evasion ใช้ไปแล้วครับโอ้ยโดนสมิธครับงานนี้เจ็บหนักครับเจ็บ หลังจากว่าโดนมันเอาแล้วครับหัวกิวเริ่มจะต่อ combo แล้วโอ้สเตฟานเด้งเป็นลูกชิ้นหลุนๆแทนแล้วครับรอบนี้เด้งแล้วครับเด้งดึงดึงสเตฟานจะเป็นไงต่อไปโดนต่อ combo ยาวๆหรือเปล่าเตะติดผนังโอ้ยลุกขึ้นมาแล้วโดนตัดขาต่อมี aerial evasion ช่วยเอาไว้นะ โหยขี้ขดักนี่แบบ สุดชีวิตแต่ก็ยังแซบนะ หกสุรีคาร์บอนมันที่อะไรครับงงครับอ๋อโลสะท้อนนะโลสะท้อน เอาแล้วผัวคิวเริ่มเอาแล้วโอ้ยสเตฟานขึ้นได้แล้วโอ้โหติดช็อตจนจัสติสแคทโดนขัดนะฮะน่าเสียดายจริงๆอุ้ยอวตารไม่ทันครับโดน
โอ้ยเหี้ยเอ้ย โอ้ยเหี้ย
โอ้โหทุบสวยงาม ห้าศูนย์ สเตฟานยังคงเป็นปีศาจเป็นแชมป์ทั้งสองปีนะฮะปีที่แล้วก็สเตฟานปีนี้ก็ยังคงสเตฟานเหมือนเดิมครับยินดีด้วยกับแชมป์นะฮะ
เลือดแม่งเหลือเท่าไหร่วะ
ไอศาสตร์หมื่นสอง